สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ทุกโรงเรียนนะครับ พบกับคุณครูวิระวัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับการจัดการเรียนรู้นะครับแบบดีมาน นะครับวันนี้คุณครูก็ จะมาทบทวนนะครับ เนื้อหาการเรียนที่เราได้เรียนออนไลน์ไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ นะครับ คำคล้องจองนะครับ ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะไม่ได้เรียนออนไลน์นะครับ คุณครูก็เลยมาทำคลิปย้อนหลัง ให้ได้ ทบทวนกัน นะครับอีกครั้งนะครับ ซึ่งคำคล้องจองนะครับจะตรงกับตัวชี้วัดต้องรู้นะครับในสถานการณ์โควิดนะครับท 4.1 นะครับป.3 นะครับทับ5นะครับ เรื่องของ คำคล้องจอง นะครับ แต่งคำคล้องจองและคำขวัญได้นะครับ มาดู จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับในหน่วยนี้นะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ นะครับ นักเรียนสามารถอธิบายความหมายของคำคล้องจองได้นะครับ เขียนคำคล้องจองได้นะครับ มีมารยาทในการอ่าน และการเขียน นะครับ ดูคำที่คุณครูนำมาให้พวกเราอ่าน นะครับ มองเห็นไหมครับ นะครับ คำแรกคำว่านานะครับคำว่าพาและคำว่าอานะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าทั้ง3คำนะครับ จะมี สิ่งที่เหมือนกันก็คือรูปสระนะครับ มีสระอาเหมือนกันทั้ง3คำ นะครับ ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ คำว่าปู นะครับคำว่าดู แล้วก็คำว่าขู่นะครับ จะมีรูป เสียงสระอูเหมือนกันทั้ง3คำนะครับ ตัวอย่างต่อไปครับ คำว่า หาย นะครับคำว่าหาย คำว่าลาย และคำว่าปลายนะครับนักเรียนจะสังเกตได้ว่าจะมีเสียงสระเหมือนกันนะครับ สระอาเหมือนกันทั้ง3คำแล้วมีตัวสะกดเพิ่มเข้ามานะครับ ตัวสะกด ที่เราเห็นก็คือตัวยอยักษ์นะครับ จะอยู่ในมาตราแม่เกย นะครับ3คำนี้นะครับ มีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเสียงสระอาและก็ตัวสะกดมาตราแม่เกย นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ คำว่าใจ นะครับคำว่าใส่คำว่าให้ นะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือคำว่า ใจก็จะมี สระไอไม้ม้วนนะครับคำว่าใส่ก็มีสระไอไม้ม้วน และคำว่าให้ก็มีสระไอไม้ม้วนนะครับ มีเสียงสระไอไม้ม้วนเหมือนกัน นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ คำว่าเกาะ นะครับเงาะและก็เพราะ นะครับเสียงสระอเหมือนกันอีกเช่นเดิมนะครับ นะครับ นักเรียนพอจะเดาความหมายของคำคล้องจองได้ไหมครับ คำคล้องจองคืออะไรนะครับจากตัวอย่างที่เราได้อ่านมาเมื่อกี้นะครับคำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสัมผัสนะครับโดยใช้สระเดียวกัน นะครับ และใช้ตัวสะกดมาตราเดียวกันนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ คำคล้องจองก็คือคำที่มีเสียงสัมผัส นะครับโดยใช้สระเดียวกัน และใช้ตัวสะกดมาตราเดียวกันนะครับ มาดูตัวอย่างเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยนะครับสระอานะครับคำว่ามานะครับคำว่ามาคล้องจองกับคำว่ามาเพราะอะไรมีเสียงสระอาเหมือนกันนะครับสระอาเหมือนกัน นะครับสระเดียวกันคำว่าดีคล้องจองกับคำว่าปี มีอะไรที่เหมือนกันครับสระเดียวกันก็คือสระ อีนะครับสระอีเหมือนกัน นะครับ ดูตัวอย่างคำต่อไปนะครับ คำว่าสาวคล้องจองกับคำว่า กลาวนะครับคำว่าสาวคล้องจองคำว่ากาวนะครับมันคล้องจองกันเพราะหนึ่งนะครับมีรูปสระเหมือนกันก็คือสระอา นะครับและก็มีตัวสะกดมาตราเดียวกันก็คือ แม่อะไรครับแม่เกิล นะครับ ถ้าลองเราแจกรูปสะกดคำออกนะครับ คำว่าสาวพยัญชนะต้นก็คือสอนะครับสระอานะครับตัวสะกดวอ สออาวอสาวนะครับมาแจกรูปคำว่ากาวนะครับ กาวพยัญชนะต้นกอไก่กอ สระอา ตัวสะกด วอกออาวอกาวที่เหมือนกันก็คือสระเห็นไหมครับ สระเหมือนกันสระอาเหมือนกัน นะครับรูปสระอาเหมือนกัน นะครับ จอไม่เห็นนะครับรูปสระอาเหมือนกันนะครับอาเหมือนกันแล้วก็ตัวสะกด เหมือนกัน นะครับ คำว่าสาวก็เลยคล้องจองกับคำว่ากาวอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ คำว่าเตย นะครับคำว่าเตยสอดคล้องจองกับคำว่าเขยนะครับมันคล้องจองกันยังไงนะครับพอมาแจกรูปสะกดคำนะ คำว่าเตยพยัญชนะต้นตอนะครับผสมกับสระเออนะครับแล้วก็ตัวสะกดยอยักษ์นะครับ คำว่าเขยนะครับ พยัญชนะต้นขอนะครับ ผสมกับสระเออนะครับ แล้วก็บวกตัวสะกดเข้าไปนะครับ ตัวยอนะครับ มาตราแม่ เกยนะครับ สิ่งที่เหมือนกันก็คือรูปสระนะสระเออเหมือนกัน นะครับ แล้วก็มาตราตัวสะกดตัวเดียว กัน นะครับ อ้าวนะครับ ซึ่งคำคล้องจองนะครับจะมีคำคล้องจองตั้งแต่2พยางค์ นะครับ แล้วก็3พยางค์นะครับ เรามาลองแต่งคำคล้องจอง2พยางค์ดูนะครับ คำคล้องจอง2พยางค์นะครับ เช่นคำว่า ชั่วนาชั่วนา2พยางค์นะครับ ตาปีนะครับ ที่มันคล้องจองก็คือ <coughs> คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกเนี่ยอันนี้เรียกว่ากลุ่มคำแรกนะครับ แล้วก็ไปสอดคล้องกับคำแรกของกลุ่มคำถัดไป นะครับคำสุดท้ายของคำว่าชั่วนาก็คือคำว่านานะครับ ไปสอดคล้องกับคำว่าตานะครับคำแรกของคำต่อไปนะครับ นาสอดคล้องกับคำว่าตา ชั่วนาตาปี นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ คอขาดบาดตายนะครับคำ สุดท้าย ของ กลุ่มคำแรกนะครับ จะมาสอดคล้องกับ คำแรกของกลุ่มคำถัดไปนะครับ ในการแต่งคำคล้องจองแบบ2พยางค์นะครับคอขาด บาดตายนะครับคำว่าขาด สอดคล้องกับคำว่าบาดนะครับ รู้มากยากนานคำว่ามากนะครับ สอดคล้องกับคำว่าคล้องจองคำว่ายากนาน เพราะอะไรเพราะมีสระเดียวกันนะครับ รูปสะกดเหมือนกันนะครับ คำว่าไว้เนื้อเชื่อใจนะครับคำว่าเนื้อสอดคล้องกับคำว่าเชื่อนะครับ เชื่อใจนะครับ ตัวที่สอดคล้องกันก็คือสระเอื้อเหมือนกันนะครับ เมื่อกี้คุณครูลืมบอกคำว่าคอขาดบาดตายนะครับคำว่าขาดเห็นไหมมีรูปสระอา มาตราตัวสะกดแม่กดนะครับ คำว่าบาดก็เหมือนกันนะครับ มีรูปสระอา นะครับ แล้วก็ตัวสะกด แม่กดเหมือนกันนะครับคำว่าขาดจึงสอดคล้องกับ คล้องจองกับคำว่าบาทนะครับ สำหรับการทบทวนนะครับในเรื่องของคำคล้องจอง นะครับ ถ้านักเรียนยัง ติด แต่ไม่สามารถแต่งคำคล้องจองได้นะครับ ก็สอบถามคุณครูนะครับในไลน์กลุ่มเราได้ นะครับสำหรับวันนี้ นะครับในการทำคลิป ทบทวนการเรียนเรื่องคำคล้องจอง นะครับ คุณครูก็ขอจบ การจัดการเรียนรู้แบบดีมานเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ